สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ อย่างที่เราพูดถึงกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ถึงงาน CES สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็จัดขึ้นที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นงานโชว์เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคค่ะ ซึ่งเหล่าบรรดาบริษัททางเทคโนโลยีทั้งหลายก็จะต้องมุ่งไปสู่งานนี้กันนะคะ ก็เลยทำให้งานนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวที่จะบ่งบอกได้ถึงเทรนด์ของเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็ในอนาคตอันใกล้จะบอกอะไรเราบ้าง เราสรุปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ในงาน CES สองพันสิบเจ็ด ได้ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราเริ่มต้นสื่อสารกับอุปกรณ์ และก็สิ่งของรอบตัวอย่างจริงจังค่ะ เราได้เห็นการประชันระบบสั่งงานด้วยเสียง ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่สั่งด้วยคำพูดที่เป็น format แบบบ้านๆเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่ามีเทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยให้ระบบสั่งงานด้วยเสียงสามารถโต้ตอบกับเราได้เหมือนเราคุยกับมนุษย์จริงๆเลยค่ะซึ่งก็มีหลายแพลตฟอร์มแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทั้ง Alexa จาก Amazon Siri ของ Apple Google Home ของ Google Cortana จาก Microsoft ส่วน Samsung ก็กำลังปลุกปั้นผู้ช่วยชื่อ Viv ด้วยค่ะ ต่อไปเราก็จะเห็นคนคุยกับสิ่งของกันจนเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ และเทรนด์ที่กำลังมาแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยก็คือ Virtual Reality รวมไปถึง Augmented Reality นะคะ การสร้างวัตถุเสมือนมาผสมเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริงกับอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ ส่วนเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ ภายในงานก็ถูกโชว์ไว้อย่างละลานตาไปหมดค่ะ ทั้งตู้เย็นเครื่องล้างจานเตาอบอัจฉริยะ มาโชว์ความสามารถออนไลน์ที่ฉลาดกว่าเดิม และนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมและพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือโดรนนะคะ แต่ก่อนเรามักจะรู้จักกับโดรนในการใช้บินถ่ายภาพมุมสูง แต่ว่าในงานนี้ค่ะ เราได้เห็นการพัฒนาของโดรนที่สามารถดำลงใต้น้ำได้ อย่างเช่นโดรน Power Ray หรือว่าโดรนที่ถ่ายเซลฟี่ได้อย่าง Hover Camera Passport เป็นต้นค่ะ และที่พูดถึงกันมานานเลยอย่าง Smart Car ในงาน CES สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ ค่ายรถต่างแข่งขันกันนำรถแห่งอนาคตมาโชว์กันมากมายค่ะ แล้วก็มีการนำ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาใช้กับรถยนต์ด้วย อย่าง Faraday Future เอฟ เอฟ เก้าหนึ่ง ที่ใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้าของเจ้าของรถแทนการใช้กุญแจค่ะ โดยจะมีกล้องที่ข้างรถ ถ้าเจ้าของรถเดินมา และระบบตรวจพบจากการรู้จำใบหน้าว่านี่แหละคือหน้าของเจ้าของรถ รถก็จะเปิดให้เราเข้าไปได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ไปจอดรถเองได้อัตโนมัติ พร้อมกับมีระบบขับเองอัตโนมัติ ที่สื่อต่างบอกว่านี่แหละเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ เทสลา เลยทีเดียว นอกจากเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง มาดูกันต่อค่ะ เทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะได้รับความสนใจน้อยลงก็เห็นจะเป็นสมาร์ทวอชหรือว่านาฬิกาอัจฉริยะนะคะ นอกจากจะไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว ผู้ผลิตรายใหญ่ๆก็ไม่ได้เปิดตัวสมาร์ทวอชรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะ แต่ที่ยังได้รับความสนใจอยู่ก็คือทีวีค่ะ ที่นับวันจะยิ่งบางลงแล้วก็คมชัดมากขึ้น เหล่าผู้ผลิตแบรนด์ใหญ่ๆก็ขนทัพกันออกมาแข่งกันอย่างดุเดือด ด้านสมาร์ทโฟนค่ะ เราจะได้เห็นสมาร์ทโฟนระดับกลางแต่สเปคสูงกันมากขึ้น เพราะว่าได้รับความนิยมสูง และเหล่าผู้ผลิตก็รุกตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางกันมากค่ะ ส่วนเทรนด์ของการออกแบบที่มาแรงก็คือตัวเครื่องแบบ Unibody หรือว่าการนำแผ่นอลูมิเนียมทั้งแผ่นมาตัดหรือเจาะรูให้ได้ตามรูปผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆ และก็กล้องหลังคู่จะกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมยิ่งขึ้นในปีนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ล้ำๆที่เราคิดว่าไกลตัวก็จะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างแนบเนียนเลยนะคะ และในยุคนี้ค่ะเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไวมากๆ เชื่อได้ว่าในปีหน้าก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ ศูนย์การค้า ฟอร์จูนทาวน์ ย่านพระรามเก้า